สวัสดีค่ะทุกๆคน นะคะ ตามมานะคะป้าวินนี่จะพาไปเดินนะคะ พาไปเดิน เห็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากเขาไหมคะทุกคนจริงๆแล้วมันใหญ่โตมากเลยนะคะ แต่ว่ามองดูแล้วเล็กๆนะคะ ตอนนี้เพราะมันอยู่สูงนะคะ ทุกคนดูหินค่ะหินที่น้ำมันเซาะมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ธรรมชาติสร้างมาสวยงามมากเลย ทุกคนป้าวินนี่นะคะ เดินป้าวินนี่กับครอบครัวนะคะ เดินมาสำรวจทางที่เราจะขึ้นเขานะคะ แต่ก็อยู่ไปทางโน้นนะคะ <laughs> ทางนี้คือต้นทางของมันนะคะ ต้นทางของน้ำตกที่ป้าไปมาแล้วเมื่อตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราก็กลับย้อนสอนมาทางเขานะคะ ป้าเลือกไปที่ทางตอนปลายก่อน เพราะว่า <laughs> พอเพิ่งมาถึงแล้วก็เหนื่อยนะคะตอนนี้เริ่มมาตอนต้นของมันแล้ว ทุกคนวันนี้ป้าวินนี่ได้ยินเสียงน้ำตกมาเป็นเวลา 4-5 ชั่วโมงนะคะ <laughs> เหนื่อยกับเสียงน้ำตกแล้วนะคะนี่ <laughs> ทั้ง เริ่มเหนื่อยกับขาแล้วนะคะ เดินกันประมาณ 4-5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงค่ะ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเต็มเลยตอนนี้ ทุกคนแล้วเราก็มาถึงจุดเลี้ยวแล้วนะคะ ประมาณ 10 กิโลนะคะป้าวินนี่มาทางนี้นะคะ ทางเริ่มต้นนะ นั่นก็คือ ทางเริ่มต้นที่น้ำตกไหลมา นั่นผ่านจากเขาลงมานะคะ เลื่อยไป เขาเดินเพื่อที่จะดูไปรอบๆบรรยากาศรอบๆนะคะ เดินป่าเดินเขาเดิน ผ่านเส้นทางต่างๆนะก็มีสี ให้เรานะคะ ซึ่งป้าเดินผ่านสี เหลืองกับสีเขียวมาแล้ว ตอนนี้มันเหลือสีส้ม ป้ากำลังจะเดินรอบแล้วนะตอนแรกว่าจะย้อนกลับ ทีนี้รอบสีส้มนี่ก็เป็นการเดินวันนี้ทั้งหมด6 ชั่วโมงนะคะ6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงครึ่งได้นะ เพราะเรายังไม่ถึงใช่ไหมมัน6 ชั่วโมงผ่านมาแล้วใช่ ทีเนี้ย ปกติเนี่ย ป้าไม่ชอบเดินเพราะเราเป็นคนไทยนะ แต่มาอยู่เนี่ยหัดเคยเลยค่ะ หัดเคยแล้วก็ อาชีพพยาบาลด้วยก็ต้องเดินเยอะใช่ไหม เดิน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 แล้วทีเนี้ยการเดินประจำนะมันก็ทำให้หัวใจของเรา ทำงาน ได้ดี เวลาเราไม่ไปเดินหรือไปออกกำลังกายรู้สึกมีความ หดหู่ ไม่สบายใจก็ต้องออกไปเดิน แล้วทีนี้ทำให้สุขภาพ ของเราดีมากเลยนะคะ แล้วก็ การเดินเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องถูกๆเลยนะคะการผจญภัย กีฬาผจญภัยทุกอย่างในประเทศ sweden เป็นอะไรที่แพงมากเลยนะคะ เช่นรองเท้า ไม่ใช่จะไปเอารองเท้า อะไรก็ได้มาใส่นะคะ เพราะว่าหิน หรือรากไม้เนี่ยเวลาเราไปเหยียบใช่ไหมคะ เนี่ยรองเท้าพวกนี้จะต้องทน กับการพลิกแพลง ไม่ทำให้เราเท้าพลิกแพลงได้นะ แล้วเวลาเล่นสกีหรืออะไรเงี้ยอุปกรณ์จะแพงมากเลยนะคะซึ่งป้าชอบ กิจกรรมพวกนี้ ก็ ทำให้เราเสียเงินไปเยอะนะคะกิจกรรมพวกนี้ เพราะว่า คนที่เขาไปเช่าโรงแรมอยู่มันจะถูกกว่า เพราะว่าไม่ต้อง มาซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะ กระเป๋าเป้อะไรเงี้ยที่มันสามารถทนฝนได้ ไม่ใช่ราคาแค่200 300 400 500นะคะ เป็นพันๆขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเวลา เรา ออกไปเดินแล้วฝนมันตก แทนที่จะแบบ เดินได้มันก็ เนี่ยชุ่มฝนกระเป๋าใช่ไหมก็เดินต่อไปไม่ได้ใช่ไหม เราต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม ในการเดิน คือรองเท้า เสื้อกันฝน หมวกกันฝน เป้ น้ำดื่ม แล้วก็ ของกินระหว่างทางการเตรียมตัวนี่เป็นการแบบ เตรียมตัวที่แนบเนียนมากไม่งั้นแล้วเราไปหิวกลางทางแล้วไป เป็นลม ในระหว่างทางใครเขาจะมาช่วยเราใช่ไหมคะ เรา เดินเกือบจะรอบหมู่เกาะอันนี้เลยนะคะ ที่ล้อมด้วยเขานี่นะคะแต่เพียงยังไม่ขึ้นเขาอย่างเดียวนะคะ เราเดินเกือบรอบแล้วนะคะ <laughs> เราเดินเกือบมารอบแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็ทำวงกลมให้เราเดินนะคะเดินรอบ รอบแล้วก็กลับมา อุ้ยยุง เอาแล้วสิทุกคนมาอยู่ในป่าแบบนี้ก็ต้องกางเต็นท์นะคะ ป้า Winnie ก็มาทะเลถลายแถวๆนี้ก่อน